สวัสดีทุกคนนะ วันนี้อยู่ในเกม Roblox อีกแล้วกับ map Jenna และตอนนี้ก็คือ เอฟ ซี ของพี่เอง เรามาดูกันดีกว่าว่าใครจะเป็นคนรอด map นี้สามารถลงได้ สิบ คนนะ เป็น map แนว story ดำเนินเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ และที่สำคัญเลยวันนี้พี่เอาเสียงน้องๆทุกคนมาฝากด้วย จะเป็นยังไงวุ่นวายขนาดไหนไปดูกัน อ่าว่าแต่เข้าประตูไหนดีล่ะ ประตูนี้ละกัน
อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะเอาชีวิตรอดยังไง Jenna is coming อีกแล้วอ่ะ Jenna คือใคร เข้าบ้านกันเถอะทุกคน คราวนี้เอะอะตกใจเข้าบ้านให้หมดนะ เขามาแล้ว ดูสิว่ามีอะไร ไม่ทันแล้ว ชี้ช้า เออ โดนไล่ออกจากห้องน้ำ นี่ไง มันมาแอบตรงนี้จริงๆด้วย ดันมันออกมา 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 มันจะออกมาแล้ว มันจะออกมาแล้ว ดันมันออกมา เราสรุปเราเป็น Jenna ใช่ไหม เออ ยังไงมันก็ตายอยู่ดีนี่วะ โอ้นี่ spoil
สักลงทัน
นี่ไง ยังไม่กินอ่ะ อันตราย อันตราย
เฉียบ
นี่ไง มันกำลังจะเล่าเรื่องของ Jenna ใช่ไหม แล้วมันก็ ไม่ มันไม่ได้กินเฟรนช์ฟราย มันค้อนเนี่ย มันโดนค้อน โอ้เฟรนช์ฟรายตัวเบ้อเอ้ย วิญญาณออกไปแล้ว เข้าบ้าน เข้าด้วย เข้าด้วย โอ้ย เราต้องหนีเข้าบ้าน นี่ไงข้าว
ประเทศไทย
ไปทางไหนวะ เออ มัน teleport อยู่ๆก็ขึ้นรถ เอ้ย ค้อนตามหลังมาเห็นเปล่า หาอะไรที่นี่อ่ะ อ๋อ คุณไก่บอกไปนอนแล้วครับ โอเคฮะ ยีราฟนี่หว่าเออสะดุดตาเหมือนกัน นอน นอนตรงนี้แหละพี่เจอยีราฟแล้วพี่นอนตรงนี้ โอ้ ลงห้องใต้ดินลงห้องใต้ดินอุ้ยเราต้องหลบหนีมาห้อง โอ้ยนี่ไงนี่ไงแฮกเกอร์ แฮกเกอร์โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ทำไมพี่โดนลุมอยู่คนเดียวล่ะ พี่โดนลุมอ่ะ อ้าวนอนทำไมแล้ว <laughs> โดนลุมเมื่อกี้ โอ้ ลง ลงลงมาทำไมใครล่อให้เราลงมา โอ้ยแย่ละ มันใช้มันใช้ท่าเดียวกันกับใน story อันเก่าที่เราไปเล่นกันเลยอะ เออเฮ้ยมันไม่หยุดหมุนแล้วทีอะต้องรอให้มันหยุดหมุนแล้วงงนี่ไง มันคือท่าเดียวกันเออว่ะพี่หนีออกมาละ ตีสองทีแล้วรีบหนีอุ้ยมันจะตายไม่พี่ว่าประยุทธ์ต้องช่วยพี่ได้คุณประยุทธ์ทุบเลยทุบทุบทุบ เออตายแล้ว โอ้ไม่โหเดินช้าไปนะ เฮ้ยมีคนตายมีคนตาย เราต้องค่อยๆย่อง โอ้ยพี่ไปช้าแต่พี่ก็ไปนะเห็นไหมเย้ โอ้ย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  อืมตุยเย่ ประยุทธ์อะประยุทธ์อะ เนี่ยแหละไม่ประยุทธ์อะสมชื่อเลยตายซะ เฮ้ยดูดูยีราฟมันเดินเนี่ยดูยีราฟมันเดิน เฮ้ย ตายเฉยอะ วิญญาณออกจากร่าง คุณยีราฟไม่ นี่ไง โอ้ในที่สุดเราก็เจอตัวการฮะถ้าเราฆ่ายายนี้ได้ทุกอย่างก็จบ แต่เหลืออยู่สี่คนเนี่ยนะ เออบนหินน่าจะปลอดภัยจริงด้วยฮะ โอ้โอ้มันมึนหัวแล้ว มันมึนหัวแล้ว ทุบทุบทุบ เอ้ย ไม่ทันแล้ว เอื้อ ไม่ตายว่ะ <laughs> ไม่ตายเฉย <laughs> พี่เป็นอมตะ พี่น่าจะเป็นแฮกเกอร์ เอื้อ เพิ่งจะบอกว่าพี่เป็นแฮกเกอร์ พี่ตายแล้วน้องสู้ๆนะ
เอาละฮะเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ ต่อไปพี่จะปรับเสียงให้มันได้ยินชัดขึ้นโอเคไหม ขออภัยในเสียงที่ไม่ชัดด้วยละกัน รอบหน้าเอาใหม่ ส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณผลงานสวยๆจากน้องก้องด้วยนะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่